ถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ คนที่อยู่ใกล้ที่ดินตัวเองคนที่อยากขายได้ไวๆคนที่แบบสามารถทำได้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะครูครูมีครูบาอาจารย์นะคะในการบอกเรื่องนี้ท่านบอกว่าให้เราอะค่ะจุดจุดธูปเหมือนกันนะคะเก้าดอกสิบหกดอกบอกกลางแจ้งกับที่ดินเสร็จแล้วอะค่ะ อ่าก็บอกท่านว่าอยากขายที่ดินแปลงนี้เพราะอะไรมีเหตุผลอะไรขายแล้วจะทำอะไรให้พูดให้หมดเลยนะคะเสร็จแล้วให้คุณนะคะเอาพานนะคะไปที่ศาลหลักเมือง จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางที่เราจะขายก่อนนะสมมุติว่าใครที่จะสะดวกไปที่ที่ตัวเองอะนะคะ ไปปุ๊บไปจุดธูปอันนี้จะเร็วมากขึ้นเพราะถือว่าเขาสัมผัสคุณได้นะคะไม่ได้ผ่านธูปแต่ผ่านผ่านสิ่งที่พลังงานที่คุณไปให้คุณจุดธูปเหมือนกันค่ะเก้าถึงสิบหกดอกแต่ครูแนะนำให้จุดสิบหกดอก เสร็จแล้วค่ะก็บอกเจ้าที่เจ้าทางขอท่านเลยพูดเลยค่ะว่าโฉนดเลขที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้เอ่อชื่ออะไรอย่างที่ครูสอนไปเมื่อกี้เสร็จแล้วค่ะไปขอให้เขาเปิดทางให้คนที่เป็นเจ้าของเข้ามาให้เป็นเจ้าของมาซื้อแบบง่ายๆสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วให้คุณนำส้มค่ะสามผลก็ได้ห้าผลก็ได้นะคะวางบนพานแล้วมีผ้าแดงผ้าแดงให้เขียนเลยค่ะว่าคุณอ่าคุณจะขาย จะขายที่แปลงนี้นะคะกี่ไร่ก็ว่าไปใครเป็นเจ้าของเลขที่เท่าไหร่ อะไรแบบนี้ค่ะขายได้แล้วคุณจะ ทำบุญยังไงให้คุณเขียนเลยนะคะแล้วขออุทิศบุญนี้ให้แก่คนที่ตายไปแล้วดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงที่อยู่ในที่แห่งนี้นะคะที่อยู่ในที่แปลงนี้ขอให้ได้มารับอานิสงส์แห่งบุญ อย่างเงี้ยค่ะนะคะพอเขียนผ้าแดงเสร็จเอาผ้าแดงพับวางที่พานหรือขันแล้วเอาส้มสามหรือห้าผลวางไว้เสร็จแล้วก็เอาไปถวายที่ศาลหลักเมืองของจังหวัดที่ที่อยู่นะคะที่ที่ดินแปลงที่จะขายอันนี้คือครูบาอาจารย์บอกมาเลยนะคะแต่ทีนี้ด้วยยุคโควิดหลายคนก็ทำแบบนี้ไม่ได้แล้วครูก็เลยเอาศาสตร์ของครูมาเล่าให้ฟังนะคะว่าครูทำแบบนี้เปิดหูเปิดตาเปิดปากแล้วก็แล้วก็เปิดอะไรนะสัมผัสที่ห้านะคะเปิดให้ได้ครบแล้วเราก็ ไปศาลหลักเมืองไม่ได้เห็นไหมเราก็ไม่ต้องไปเพราะเราทำทุกอย่างครบกระบวนการอ่ะเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ใครเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะคะมันเป็นศาสตร์และศิลป์อย่างที่ครูบอกถ้าใครที่ไปที่ที่ดินได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วเป็นที่ของคุณเองให้เอาเหรียญนะคะเหรียญบาทก็ได้ค่ะเหรียญบาทเหรียญห้าสิบตังค์สีทองสีเงินเอาทุกเหรียญครูเอาเหรียญบาทเหรียญสิบเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญยี่สิบห้าตังค์อะไรพวกนี้ค่ะทั้งเหรียญเงินเหรียญทองอะค่ะไปขุดฝัง อธิษฐานจิตนะคะว่าลูกอ่ะมาขอซื้อที่แปลงนี้นะคะเพื่อลูกอ่ะจะขอนำไปขายให้กับคนที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงหากว่าขายได้แล้วหรือมีเจ้าของที่เป็นคนดีมีจิตใจดีมีเมตตามาซื้อแล้วลูกจะมาทำบุญใหญ่ให้นะคะอันนี้เหมือนเป็นการที่แบบบอกให้ท่านรู้ว่าเราขอซื้อท่านแล้วนะอะไรแบบนี้ค่ะเป็นเรื่องแบบเล่าขานกันมาแต่โบราณเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ศาสตร์นะคะ